เช้านี้พี่น้อง <coughs> อยู่ที่เทศบาลเหมือนเดิมนะเนี่ยกำแพงเทศบาล วันนี้มาทำคลิป ข้างล่างเนี่ยที่ว่ามันต่ำ มันต่ำ ทำคลิปให้พี่น้องดูกัน อันนี้มันเป็นทุ่งนานะพี่น้องโห เดินมันเนี่ยมันเย็นสดชื่นมาก เป็นทุ่งนา บางที่เขาก็ไถแล้ว บางที่ก็ ยัง เป็นทุ่งนาบริเวณกว้าง อากาศดีมากนะพี่น้องเทศบาลอยู่ ในบริเวณที่มีแต่รอบไปด้วยทุ่งนา อากาศเย็นสดชื่นมาก เริ่มไถกันบ้างแล้วก็มีบ้างแล้วก็มี เอาน้ำเข้าแล้วก็มี สดชื่น เสาร์อาทิตย์วันนี้หยุดต้อง6 วันเลยนะพี่น้องหยุด6 วัน ไม่ได้กลับไปทำไร่ไถ เผาถ่านเหมือนเดิมแล้วเฝ้าเทศบาล6 วัน เอาอากาศเอาบรรยากาศบริเวณนี้ไปก่อนนะพี่น้อง ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็ เอาคลิปที่ทำงานตัวเองนี่แหละ ให้ชมไปก่อนนะพี่น้องนะ